จะมาต่อไอตัวชุดชาร์จนะครับ เป็นตัวโมดูลชาร์จของไฟ DC ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กนะเป็นตัวเปลือยเดี๋ยวมาให้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกัน ตัวนี้จะเป็นแผงวงจร เล็กๆนะไม่ใหญ่มาก มันจะเป็นแบบเปลือยนะครับ เปลือย อันนี้ด้านหลังนะนี่ด้านหน้า จะเป็นเปลือยมาแบบนี้เลยนะครับ แต่ที่มันจะดีขึ้นมาคือตรงนี้เขาจะมีตัวซิงค์ระบายความร้อนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวไทเอตัวชาร์จไทเอนะครับ ไทเอเนี่ยคือจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เราเสียบด้วยกัน แต่ของเป็นไทซีก็มีนะครับเนี่ยมันจะเข้าด้วยกันได้ เดี๋ยววันนี้จะมาลองใช้ดูว่า มันจะ super charge จริงไหมหรือว่า fast charge นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว fast charge ชาร์จโคตรเร็วนะครับในรีวิวที่เขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นชาร์จโคตรเร็วเลยนะ แต่ดูแล้วก็น่าจะเร็วนะเดี๋ยวมาลองกัน สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าเดิมคือจะเป็นตัว C นะครับ ตัว คอยตรงนี้เขาจะใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้มาดูไฟเข้านะมันจะมีไฟเข้าอยู่ตรงนี้มันจะบอกนะครับ บวกลบนะนี่มันจะมีบวก ลบ ซึ่งสายไฟเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วนี่เตรียมไว้แล้ว ก็เขาบอกว่าบวกลบนะ บวกคือนี่คือเส้นแดงนะครับ เพื่อนๆบวกนี่คือเส้นแดง เนี่ยแล้วก็ ใส่เข้าไป อันนี้ผมจิ้มให้ดูก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จิ้มเข้าไป แล้วก็เอาหัวแรงมาบัญชีเชื่อมติดด้วยกันมาเดี๋ยวผมไปเชื่อมก่อนนะ อุปกรณ์ใช้ในการเชื่อมนะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องมีอะไรคือนี่น้ำยาประสานนะครับ ตะกั่ว เสร็จแล้วก็จะเป็น หัวแรงใช้บัตจีนะครับในหัวแรง ร้อนหน่อยนะหัวแรงแบบนี้นะครับ เส้นแดงนี่คือบวกนะครับ นี่ นะเห็นไหมครับ นี่แดงคือบวกนะครับได้ละทีนี้ ขั้วลบ เส้นสีดำเนี่ยจะเป็นขั้วลบนะครับ เสร็จแล้วอยู่แล้ว นี่นะครับอยู่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมลองไปต่อเข้ากับแบตดูแล้วในตัวนี้มันขึ้นว่า fast charge นะผมให้ดู นี่นะครับ 1.6 แอมป์ขึ้น fast charge นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเสียบกับไฟแบตเตอรี่ของรถของเราดูนะว่า ตัวเนี้ย มันจะถึง 1.6 แอมป์ไหม 1.58 ประมาณเนี้ยว่าถึงไหมเราไปดูกันไป ตัวนี้จะเป็นสายไฟที่ผมต่อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เส้นแดงเนี่ย เส้นแดงเข้าขั้วบวกนะครับ เส้นนี้ดำเข้าลบนะครับ โดยที่สายไฟของผมเนี่ยจะมีกล่องฟิวส์ในตัวด้วยนะ ถือว่าดีเลย นี่นะครับ ผมเอาแดงเข้าบวก ดำเข้าลบนะครับ แต่จริงถ้าตัวนี้ผมเอามาลองให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้งานจริงผมว่า มันต้องหาที่จัดเก็บดีๆกว่านี้หน่อย หรือเอาไปต่อกับแบตข้างนอกนะครับ มันจะดีกว่านี้มันแลเปลือยเกินไปเดี๋ยวมันช็อตลงกาวนะไม่ค่อยดี แต่วันนี้จะมาทดสอบไปดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม แล้วดูว่ามันจะออกมากี่แอมป์ ซึ่งผมจะมีตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งเป็นตัวเช็คแอมป์นะว่าแอมป์มันออกมาดีไหม อย่างตัวเมื่อกี้ผมไปเช็คกับอะแดปเตอร์ไฟบ้าน 220 โวลต์นะ แปลงไฟออกมาเนี่ย มันได้ 1.58 1.6 ก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ได้เท่าไหร่ อันดับแรกก็เดี๋ยวเอาตัวนี้เสียบเข้ากับโมดูลชาร์จนะครับ ตัวเช็คแอมป์เสร็จแล้วผมเปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ไฟขึ้นแล้วนี่ไฟขึ้น นี่นะไฟขึ้นท่านี้ ตัวนี้ไฟที่มันบอกมาตอนนี้คือจ่ายไฟ 5 โวลต์นะครับ แอมป์นี่ยังไม่ขึ้นเพราะว่ายังไม่ได้เสียบตัวชาร์จเข้าไปนะ เดี๋ยวเราเสียบตัวชาร์จเข้าไป ผมเสียบสายชาร์จเข้าไป เสียบแล้ว เดี๋ยวดูตัวเลขวิ่งนะ ตัวนี้วิ่งไป 1.8 นะครับ 1.8 1.4 นะครับ ถือว่ามันสูงกว่าตัวที่ผมวัดให้ดูในบ้านนะ มันจะสูงกว่าในบ้านเลย ในบ้านมันออกมาแค่ 1.6 นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันขึ้น fast charge นะ super charge แต่ว่าตัวเลขที่เนี่ยขึ้นมาเยอะกว่านะ เยอะกว่าเยอะเลย ตัวนั้นมัน 1.6 มั้ง ไม่ถึง 1.6 เดี๋ยวผมมาย้อนให้ดูอีกทีนึง แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้จะเยอะกว่า นะ 1.5 มั้ง 1.5 ตัวนี้ 1.6 1.8 ถือว่าเยอะนะ ออกมา 1.8 แอมป์นะครับ ถือว่าชาร์จเร็วเลยแหละ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ถ้าจะให้ดีผมว่าเหมาะติดกับแบตข้างนอกมากกว่าเนาะถ้าเราไปยึดกับรถเดี๋ยวบางทีรถเราใช้งานเดี๋ยวมันช็อตลงกาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่หรือเพื่อนๆอยากจะเอาไปลองโมเล่นนะ เอาไปลองเล่นได้นะราคาไม่แพงนะตัวนี้ราคาไม่แพง ในแอปส้มมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไป หากดดูได้เลยนะมีถ้าเราอยากลองเอาไปเล่นอะไรนะนี่เอาไว้ชาร์จได้ต่อไว้กับแบตข้างนอกเนี่ยผมว่าใช้ได้ดีดี นะ สำหรับคลิปนี้การรีวิวก็ขอจบเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่เจอกันใหม่ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เนาะให้สู่ 2,000 ซับไปด้วยกัน บ๊ายบายเห็นกัน ให้ดูตัวอย่าง